สวัสดีครับ เตรียมดินแปลงปลูกผักครับผม นี่ผัก ไปถ่ากิน เหลือกินกับขายครับ รอติดตามนะครับผม ตากดินก่อนครับผม ตากดินสักสองสามมื้อก่อนครับ แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มาผสมแล้วกันนะครับ บ่ได้พ่นน้ำครับผม เตรียมดินเตรียมแปลงผัก โอเคครับ